เป็น แสดงว่าต้องมีใครสักคนหนึงที่โกหกว่าเป็นร่างของตัวเองใช่ไหม
ก็ใช่สิก็มีกันอยู่แค่สองคนเนี่ยมันก็ต้องมีใครสักคนหนึ่งแหละที่โกหก
แล้วใครโกหกอ่ะ
ก็นั่นเป็นสิ่งที่เราต้องคิดไม่ใช่เหรอ นี่คุณ ผมว่านะ คุณคนใดคนหนึ่งเนี่ยคงมีเหตุผลที่ต้องโกหก แต่ไม่ว่าเหตุผลจะเป็นอะไรเนี่ยผมว่าเรามาพูดกันตรงๆดีกว่า เพราะโกหกกันไปมันไม่มีประโยชน์หรอกคุณ
ใช่ ผมต้องการกลับไปอยู่ในร่างของผม ผมต้องการกลับไปอยู่กับฝ้ายแฟนผม
ผมก็ต้องการเข้าร่างของผม เพื่อจะกลับไปอยู่กับฝ้ายแฟนผมเหมือนกัน
อะไรนะ แย่งร่างเดียวกันแล้วยังแย่งแฟนคนเดียวกันอีกเหรอ ทำไมเรื่องมันซับซ้อนเงี้ย
เดี๋ยวก่อนนะครับ ใครคือฝ้ายล่ะครับ
แฟนผม
คุณเป็นใครอ่ะ คุณเป็นใครอ่ะ แล้วเข้ามาในห้องแฟนฉันทำไม คุณไม่ใช่เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนี่ เพราะเจ้าหน้าที่เขาไม่แต่งตัวอย่างนี้
คือ คือ อ๋อคือ ผมเป็นเจ้าหน้าที่ประเมินผลความพึงพอใจของลูกค้าของโรงพยาบาลนะครับ อ๋อ นี่ไงครับ เดี๋ยวผมจะเอาชาร์ตไปประเมินนะครับ
เดี๋ยวนี้ เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเขาแต่งตัวอย่างนี้เหรอคะ ถ้าอย่างนั้นก็เชิญนะคะ
เดี๋ยวผมขอพิสูจน์ก่อนนะว่าผู้หญิงคนนี้ใช่แฟนคุณจริงหรือเปล่า แฟนคุณชื่อจริงชื่ออะไร
อลิสา
อลิสา
ทานน้ำก่อนค่ะ
ขอบคุณครับ ขอโทษนะครับ คุณชื่อจริงชื่ออะไรเหรอครับ
อริสาค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยคุณพอจะมีรูปของแฟนคุณติดมาบ้างไหมครับ คือพอดีว่าผมจะได้นำมาใส่มาในแฟ้มประวัติคนไข้นะครับ
รูปเหรอคะ แป๊บนึงนะคะ มีแต่รูปนี้อะค่ะ ใช้ได้ไหมคะ
ใช้ไม่ได้ครับ อ๋อ ขอโทษนะครับ คุณพอจะมีรูปในมือถือบ้างไหมครับ
อ๋อ ต้องขอโทษด้วยนะคะ พอดีฉันเพิ่งเปลี่ยนมือถืออะค่ะ เลยไม่มีรูปเขาในนี้เลย
อ้าว แล้วอย่างนี้จะรู้ได้ไงว่าใครโกหกอ่ะ
อาจไร้ตัวตนในสายตาใครแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตัววันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหาย จากนี้